ดูนี่ดูพ่อมาริโอ้เขาสิปะ ทำไมช่างหล่อขนาดนี้ลูกเอ้ย
แบบเนี้ยเขาเรียกว่าหล่อลากดินค่ะยาย
โอฝากขอบคุณยายนวลกับซิสออนด้วยนะครับที่ให้ความเอ็นดูกับโอนะครับ ยายนะครับโอว่าสาวๆนี่ต้องสวยเหมือนญาญ่าแน่นอนนะครับ
หล่อจนตาแทบบอดแน่
ความหล่อจะทำให้ตาบอดได้เองคงบอดตั้งแต่ครั้งแรกที่เองเห็นข้าแล้วล่ะ
ใช่สิ ตั้ม หล่อสู้มาริโอ้ไม่ได้
ฝากยายนวลกับซิสออนอย่าลืมติดตามละครของโอเรื่องใหม่ด้วยนะครับคือเธอนะครับแล้วก็ใครบอกว่าตั้มไม่หล่อนะครับโอ้บอกเลยว่าเราหล่อกันคนละทางนะครับฝากติดตามละครพฤษภาธันวารักแท้แค่เกิดก่อนนะครับทางช่อง 3 กด 33 ทุกวันพุธพฤหัส 20:30 น.ครับ
ผมริว วชิรวิชญ์นะครับคือริวเห็นพี่โอมาตอบก็เลยรู้สึกว่าอดใจมาตอบกลับไม่ไหวครับก็อยากจะบอกพี่โอว่าขอบคุณนะครับที่ติดตามละครเรื่องพฤษภาธันวารักแท้แค่เกิดก่อนครับผมแล้วก็อยากจะบอกว่ายายนวลกับซิดออนนั่นคือคลั่งพี่โอมากๆเลยครับอย่างตัวตั้มก็เช่นกันครับที่ติดตามชื่นชมละครพี่แล้วก็ฝากด้วยนะครับพฤษภาธันวารักแท้แค่เกิดก่อนทุกวันพุธพฤหัส สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง 3 กด 33 ครับฝากด้วยครับ